เป็นมืออาชีพตัวจริงหรือเปล่า ถ้าแน่จริงเข้ามาประลอง เป็นมืออาชีพตัวจริงก็บอก ขอเชิญเข้ามาประลอง ถ้าแน่จริง
ครับผมเรามีอาชีพใหม่ๆ อาชีพที่น่าสนใจจะมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นอาชีพอะไรนั้นนะครับผมเชิญชมได้เลยกับช่วง
ทีเด็ดเกล็ดอาชีพโดยมาม่าครับ
เชิญครับ
ทีเด็ดเกล็ดอาชีพ ร่วมส่งเสริมอาชีพคนไทยโดย มาม่า มาม่ารสหมูต้มยำโฉมใหม่ อร่อยเองไม่รับฝาก
การแสดงท่าทางที่ดูเป็นเอกลักษณ์ของตัวแมสคอตที่ใช้ในการเดินนำขบวนหรือสร้างสีสันให้กับงานต่างๆ มักจะเรียกเสียงฮือฮาและดึงดูดความสนใจของผู้ชมได้เป็นอย่างมาก แต่กว่าจะได้ตัวแมสคอตมาสักตัว ต้องใช้เวลาทำเกือบ 10 วันเลยทีเดียว เพราะต้องผ่านขั้นตอนการทำต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการหล่อไฟเบอร์กลาส การทำสี การตกแต่ง หรือการตัดเย็บชุด ซึ่งตัวแมสคอตตัวใหญ่เท่าคนสวมใส่นี้ จะมีด้วยกันหลากหลายรูปแบบตามคอนเซปต์ของงานที่นำไปใช้
แรงบันดาลใจจากการทำอาชีพตรงนี้นะ ผมก็ได้มาจาก ตอนเมื่อ เกือบ10 ปีที่แล้วที่เห็นตัวมาสคอตนะจากการแข่งขันกีฬาของต่างประเทศนะครับ
คุณประสงค์ศรีพุกเจ้าของอาชีพยังได้เผยถึงความภาคภูมิใจว่า เพราะรักษาคุณภาพของงานและความเป็นมืออาชีพ จึงทำให้เป็นที่ยอมรับของลูกค้าทั้งในและต่างประเทศมาจนทุกวันนี้